ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลาย
เป็ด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  ติดคอติดคอ มันหิ้วอะไรมาวะ เฮ้ยเป็ดดีกว่าโอ้โหเป็ด
ขอถามหน่อย ทำไมพวกเจ้าตายตั้งแต่เด็ก
ข้าลึกพ่อข้าบอกทำข้าเป็นกุมารทองเพราะเวลานั้นพ่อข้าต้องการของวิเศษไว้ติดกายเพื่อไว้ต่อกรกับศัตรูแล้วเวลานั้นแม่ข้าก็หารักพ่อข้าจริงไหม แม่เชื่อฟังตาของข้าคิดวางยาพิษพ่อของข้า พ่อจึงขอข้าจากแม่พ่อแม่ยกให้พ่อเอาข้าออกจากท้องแม่แล้วทำพิธีให้ข้าเป็นกุมารทอง
แล้วกุมารทองมันดีอย่างไร
ร่างกายข้าเป็นทิพย์หรือจะเรียกว่าเป็นอมตะคือข้าหรือทำลายไม่ได้ แล้วข้ายังมีมนต์คาถาแปลงกายเป็นอันใดก็ได้ข้าสามารถเห็นหรือได้ยินเสียงในสิ่งที่คนธรรมดาเยี่ยงเจ้าหาทำได้ไหม
เจ้าด้วยเหรอน้องสาว
ใช่ ข้าก็ทำได้เหมือนพี่ทอง แต่ข้ายังไม่มีมนต์คาถามากมายเท่า เพราะพ่อพี่ทองมิใช่พ่อของข้า และพ่อแผนบอกว่าเป็นผีเด็กอย่าล่วงรู้อันใดมากเลย
ดีแท้ ข้าอยากเป็นเหมือนผู้เจ้าทั้งสอง
เป็นกุมารทองอย่างข้าหรือ
ใช่ ข้าอยากเป็น
แต่เจ้าโตมากนักต้องถามว่าแผนก่อนว่าจะทำให้เจ้าเป็นกุมารทองได้หรือไม่ พ่อแผนนึกถึงข้าแล้ว น้องเอี้ยงพี่ไปก่อนนะ อ๋อขอเตือนอย่าลืมสัญญาระหว่างเรานะ
จ้ะพี่ทองรีบไปเถอะ
พวกเจ้าสัญญาอะไรกันเหรอ
ข้าจักมิสนใจผู้ใดมากไปกว่าพี่ทองอีก
รวมถึงข้าด้วยหรือไม่ หากข้าจะชอบเจ้า กุมารทองจะว่าหรือไม่เล่า
ต้องว่าแน่นอนเจ้านั่นแหละที่พี่ทองกลัวหนักหนา ว่าจะมาแย่งข้าไปจากเขา
เอ๊ะ ทำไมคิดเช่นนั้นล่ะ ข้าไอ้หลง หาใช่คนแบบนั้นไม่ ดังนั้นอย่ากลัวข้าเลย ข้าแค่ ขอเป็นเพื่อนกับผีน่ารักกับเจ้าได้ไหม ตกลงไหมเล่า
ตกลงก็ตกลง เราทั้งสองจะเป็นเพื่อนน่ารักกันตลอดไป
เราทั้งสอง จะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไป
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก่อเรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่ คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
ขุนแผน
แสนสะท้าน